วงการกล่องจุ่มก็ได้เพิ่มขึ้นที่บ้านหนึ่งกล่องแล้ว ซึ่งเหมือนเดิมกล่องนี้ก็คือกดมาจาก popmart จีน แล้วก็ได้ลุ้นในเว็บทันที ตัวนี้ก็คือตัว Leaf Baby ที่แปลว่าใบไม้แล้วก็เด็ก แต่ตัวเนี้ยทุกคนยูฮูขอถามหน่อยว่าตัว secret ของเขาอะชื่อว่าอะไรแล้วก็มีใครได้บ้างแล้ว แล้วเพื่อนๆอะมีตัวอะไรบ้าง ตอนที่ยูฮูกดนะ คือยูฮูหวังไว้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ภาวนานะ อย่าขอให้ได้ตัวนี้ แต่สุดท้ายก็คือได้มาจริงๆ เปิดกล่องมาแล้วก็จะมีเป็นซองเล็กๆแบบนี้มาให้ทุกคนอย่าเผลอไปกินนะ อันนี้ไม่ใช่ลูกอมแต่ว่ามันคือสารกันชื้น ตามธรรมเนียมเหมือนเดิมเปิดมาก็ต้องมาเช็คการ์ดได้ตัวนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็มาดูแกะห่อกันว่ามันจะตรงปกไหม กล่องเนี้ยก็คือค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็เปิดมาคือจะเป็นซองแบบนี้ซองสีขาว อ่ะเรามาฉีกกันว่าด้านในจะเป็นยังไงตัวจริงของน้องเขาจะน่ารัก baby ขนาดไหน เชื่อว่าตอนเนี้ยน้อยคนมากที่จะไม่เคยเปิดกล่องจุ่มกล่องสุ่มอะไรเนี่ยนะ มาจ้ะเรามาเจอตัวจริงน้องกัน โอ้โห ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะทุกคน น่ารักมากอะ่ะ เขาก็จะตรงปกแบบตามที่ไว้ข้างกล่องเลยแต่ว่ายูฮูขอถามอีกทีว่าตัว secret ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรเพื่อนๆใครรู้ช่วยพิมพ์บอกหน่อย แล้วก็มีใครได้แล้วบ้าง ในส่วนของค่าตัวน้องคือยูฮูก็ได้ตามหน้าเว็บเลยนะ แล้วก็บวกค่าส่งอีกนิดหน่อยเพราะว่ากดมาจากเว็บจีนนะ popmart จีนแล้วก็ให้ไปที่ cargo เนาะก็จะมีค่าขนส่งนิดหน่อย แต่รวมๆแล้วแบบโอเค detail น้องโอเค น้องเกิดยังไม่ทันทันไรนะ มีตัวที่บ้านเนี่ยเตรียมสวมน้องเรียบร้อยแล้ว และไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะทุกคน ตอนเนี้ยเขามากันสองคนค่ะ อย่าให้ตกนะจ๊ะหัวขาดทันที อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะ เราเอาไปห้อยกับกระเป๋าเซโมอันโด น่ารักปุกปิกมากทุกคน